สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เล่นนาฬิกาครับ เออชิบหายเลย สวัสดีครับทุกคน โยโจ
ต้องไปนี่นะ
ผมมีของม่วงหมดแล้ว ไม่อยาก
เดี๋ยวพี่ไปเอาคนเดียวก็ได้
<laughs> ล้อเล่น
คนเดียวก็ได้จริง แล้วเดี๋ยวมาล่าเบลตี้ตรงนี้กัน
อ๋อขอโทษขอโทษครับ
อ่ะงั้นเอาเบลตี้ก่อนมันอยู่ใกล้อ่ะ มันน่าจะมาเอาสปิริตเวลป่ะ
นี่ไง
โอ้ยมันพยายามยิงไอ้นี่โดนกูแต่มันไม่โดน เอ้า กล้องกูตายแน่เลยกูโดนไฟไหม้อยู่กูสตันด้วย
You ready for a show?
มีคนอีกนะเมื่อกี้มีคนยิงไอ้นี่โดนกูอ่ะ กล้องช่วยหน่อยกูโดนไฟไหม้ตาย
I know I know
มันมีคนอยู่ข้างบนนะ ไอ้สิ่งเนี้ย
ได้ยินแล้ว
Some way I can repay you.
ควายยิงโคมไฟใส่หัวกูเหรอไอ้เหี้ยทุเรศ กูเพิ่งพูดกับน้องกูเมื่อกี้อยู่เลยว่ากูไม่เคยทำได้กูโดนเฉยเลย อีเหี้ยมันยิงสองอันเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ผมเห็น
เหี้ยแล้วทำไมต้องเป็นกูไอ้สัส มึงก็เป็นคนปะผมเล่นกูส้นตีนอะ
ผมก็โดนพี่โต ผมก็เกือบตายเมื่อกี้เกือบตายอนาถแล้วจริง
คือกูสตันกลางกลางกองไฟอ่ะกูเลยแบบจะตายอ่ะ
เพราะมันหล่นใส่หัวพี่พอดีเลย
เออ ก็ฮีโร่แลนดิ้ง อ่ะ กูโดนหมายหัว
ไม่ได้เกาะด้วยซ้ำพี่โต
แต่เฮ้ย เอามาก่อนก็ได้เผื่อมีอะไรที่อยากเล่น เข้าอย่างวะ
เข้าดิ
ตอนสตันเอาตัวไหนบอกได้นะมีไอ้เชี่ยเทรดเลเวลกูสูงขึ้นว่ะ เดี๋ยวกูวิ่งเลยไปก่อนแล้วกันแล้วมึงซ่อนในแถวนี้ถ้าเจอคนเดี๋ยวกูกลับมาสู้
ไม่มันไปรอบโต๊ะ มันไม่ได้มาล่าพี่ มีคนมาเห็นปะ
ไม่เห็น เห็นแล้วได้ยินเสียง มันพยายามจะเข้าอ่ะ เข้าไปตามนะ มันยืนแดกยาอยู่มันมาคนเดียวด้วย
มันมาเอา rebirth ให้เพื่อน เชื่อผมปะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิด ulti นะ
แต่
I.
นี่ตรงนี้ เอาไม่โดนอีก
Be healed. I always dress a pretty face.
อ้าว สงสารมันไว้เฮีย เอาละหรือว่าฮาร์เบิร์ดกูหายไปไหนอะ
อยู่กับผม
หรือว่าฮาร์เบิร์ดม่วงอะนะ
เออเก็บมาให้แล้ว
โอเค ได้เดี๋ยวกูเก็บสีแดงไว้รอเวลาจะหมดก่อน
I open.
อ่ะ
Ready for combat.
เข้าวงไง
ไปซื้อของกัน
Agreed.
เรื่องนี้มั้ง
Shall we?
ใช่ เพชรเลเวลพี่ยังอยู่อะ เหมือนเรากำลังวิ่งไปหามัน
กูเจอมันละ
Shall we? They're close. I love. A pretty face.
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไม่ทันว่ะโทษโทษโทษ
ตาย มันมีอาวุธทองอ่ะ
เยอะด้วยเหี้ย
<laughs>
หวานเจี๊ยบไอ้สัตว์
มันมี
โคตรหวานแล้วก็มีคาตานะทองกับดัวเบสทองเอาปะ
พี่เอาเลย
The shadow will shortly begin to spread.
ผมเอา สตาฟทอง
ได้เจ็ดทองกันมาปะ
Ah, immaculate once more.
ได้ Earthshaker หยิบมาแล้ว
พี่มีโพซอสม่วงนะเอาไปแปลงร่างวะ
พี่เอาไปดิ Earthshaker เก็บไป มีคนมาอีก
กล้องไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบ มีคนมาอีกมีคนมาอีก
The shadow thickens.
I open. Come to me and be healed. Is fixed.
ปล่อยนะ
ปล่อยก็ได้ ไปซื้อของกัน
คือนี่ปะ
Let's meet here.
ได้
พูดถึงไอ้สองคนนั้นส่วนเหมือนกันนะเจอกันตีกูกับมึงอะ
ใช่
ซื้อนี่ก่อนเลย โอ๊ย
How fortunate.
ไม่หยุดล่ากูจริงเหรอฮะ
สวย
Well, you never said you're safe for.
พี่
คังคก มีคนมาอีก
You ready for a show?
สวย
สัตว์
โซลิลีสผมขอนะ
ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน
อันนี้มี Overcomer ด้วยเนี่ย
เอากูเพิ่งเปลี่ยนอาวุธมา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากเล่นทุกอย่างเลยนะกล้องตอนเนี้ย <laughs> กูอยากเล่นทุกอย่างจริงไอ้สัส
How fortunate.
ขอคิดกันนะว่ากูเปลี่ยนเล่น Overcomer หรือว่าไอ้นี่ดีวะ
วงมาแล้วพี่โต
อยากเล่นนักเคดะเลยอะก็เซตอาวุธอย่างเงี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มีทีมเข้าอย่างไป
พี่มีนี่นะเบน
ใช่เหรอ
I needed that.
มีอาวุธอยากอัพม่วงปะ
ไม่มี อาวุธผมมีอยู่สามอันเองก็คือ long sword staff nunchuck ซึ่งม่วงหมดแล้วอ่ะ
ต้องอยากเอาคาตานะทองกับ Thunderstorm ปะแบ่งๆกัน
อ่ะได้มา
มี Stamina Strike ให้ด้วย แบ่งๆกันจะได้แบบกินกันหลายๆอย่าง
Battle-worthy once more.
Thunderstorm
ถ้าเจอดาบใหญ่ขาวบอกพี่หน่อยนะ สีอะไรก็ได้
โอ้ไอตัว
นี่ ได้ละ
อ่า
อะไรนะ
ผมกำลังจะบอกว่าไอตัวที่ฆ่าไปอ่ะอันนั้นมันได้เป็นแบบ greatsword ฟ้า ที่เอา Earthshaker มา
ผมไม่งั้นเราตายแล้วนะเอาจริง
เออ
พี่ว่า Earthshaker โกงกว่าไอ้นี่ Overcomer พี่นะ
ผมว่ามันโกงพอกัน
The shadow will soon spread.
แค่ Earthshaker มันได้ damage แบบ รีดตรงๆได้เยอะกว่า
มันรีด damage โหดกว่า
อืม
แต่ตอนนี้พี่มีสองอย่างแล้ว Overcomer ไว้หนี Earthshaker ไว้ฆ่า
<laughs>
ถ้าปวกพี่เล่น Universal Slash เล่นดาบคู่ดีกว่า พี่ว่าเราชนะได้นะตอนนี้กล้อง stun แล้วพี่ก็ Earthshaker มันก็น่าจะล่วง แล้วปะ
The shadow spreads.
ใช่
อยู่ที่ว่าเราจะรอดได้ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะอยู่ที่จังหวะเลย แล้วพี่ก็มีโอกาสแก้ตัวที่สองด้วย Group Play อ่ะเหลืออีกไอ้เนี่ยไม่กี่นาทีแล้วว่ากล้อง ไปซื้อของว่ารอบสุดท้ายแล้ว ยาอะไรมีครบปะ
ครบครับ
Let's meet here.
ผม
เพราะเดี๋ยววงจะบีบไม่ได้ซื้อแล้ว
ของผมเต็มอยู่อะ
ข้างหน้าศพเต็มเลย โพซ้อนม่วง เก็บก็ได้ ไม่เอาสตาร์ฟม่วงเก็บสำรองวะ
This looks useful.
ผมเอา spear ม่วงไปใส่ด้วย น่าลา
ตรงนี้มี Blue Moon Stamina Strike
Take a look at this.
บลูมูน
เอ้ยมีคนมาก็
มีคนมา
They're attacking me. I like.
โอ้ย โอ้ย
เอ้า โทษกล้อง
ไม่เป็นไร เปิดไอ้นั่นเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ เบนอะ
ลืมว่ามี
ไม่ทันละ
Oops.
น่าทัน
Never mind.
หนีไปเลยหนีไปเลย
โทษกล้องไอ้เหี้ยเอ้ย มีคนเหรอกล้อง
มีคนเหรอ
เออ อยู่บนศาลาใหญ่อะเห็นไหม
The shadow thickens.
แต่หน่วยเพิ่งมาถึงเพราะตรงนี้ไม่ถูกฟาร์มเลย
เห็นละ มันเห็นเราแล้ว
มีที่ไหนอยากสู้เป็นพิเศษไหมไอ้เชี่ยมันสู้อยู่กล้องเอ้ยไม่ใช่มันรูทอยู่กล้อง
Spicy. I'm looking for you too.
พักเติมขอแป๊บ
I'm gonna need a moment. I swear, no harm.
มันคืออะไร
เราลืมไปว่าเราเล่นทริโอ
เออ กูลืมไปกูเล่นดีโอเหมือนกัน ใช่
ที่แรกผมก็ตกใจว่าเอ้ย สามคนทำไมไม่สู้กันเลยวะ
ใช่ เฮียกูลืมเหมือนกัน
โคตรเที่ยเลยอะ ไปเกิดอีกอันหนึ่ง
เฮีย
ไปเกิดไกล
กูก็กำลังงงอยู่ไอ้เฮียทำไมถ้าอีกคนมาแล้วมันไม่มันเรียกว่าอะไรวะมันไปเล็งมึงวะไม่เล็งอีกตัววะกูสายจับให้
<laughs> ใช่ปะ
เออ
ผมก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ ทำไมวะเนี่ย แล้วผมก็อ๋อโอเค เราเล่นทริโอ
ถ้ามึงไม่พูดกูก็ลืมเนี่ยต้องเอาจริง
Like a phoenix from the ashes. Or a fox.
ทำไงดีล่ะทีนี้ <laughs> เออ เออ ต้องมีของให้ฟาร์มดีวะ อืม
ต้องเอาสตาร์ทขาวป่ะ
ผมมี staff ขาวแล้วครับ Spirit Well อยู่ข้างนอก
ไปปะ
ต้องวิ่ง ฝ่าไปตรงนั้น
Let's meet here.
จะดีอยู่วะ
เผื่อเจอของระหว่างทาง airdrop อีก
พวกเราโคตรหลอนเลยกลับเล่นดูโอเหอะ
<laughs>
เพราะตอนแรกมันก็อยู่กันสองคนด้วยกูก็เลยคิดอย่างไง ใช่ไหม
ใช่ มีคนเล่นพระ สู้กันอยู่
จะแจมมาก็
สู้ได้ปะล่ะ
ไม่ได้แต่ว่าถ้าแจมพี่ได้ยิงไง แต่ถ้าไม่แจมพี่ได้ stealth
ไม่ อืม ไม่แจม ไม่แจม
รอ airdrop ดีกว่า
ใช่ เพื่ออยู่ฝั่ง เรา
You ready for a show?
อุ้ย
มันสู้กันอยู่ใช่
มันกินสู้แต่แล้วมันกินยาอยู่แล้วมันเห็นหน้ากูแล้วกูวิ่งถอยมาเลย รอดปะก็
รอดครับ
I hope I
ไปเลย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 
you.
อุ้ยกดผิดขอโทษที รอดปะก็
อ่า มันมีทาเคดะอะไม่รอด ไว้ รอบหน้าครับ
ได้ไม่เป็นไรพี่เข้าใจกล้องต้องอยู่กับแฟน
ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย